สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ที่อยู่ในชลบุรีแถวแถวมิตรสัมพันธ์ 18 นะคะ หรือเสม็ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าร้านแล้ว ร้านเขาก็จะเป็นร้านสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนเขาจะมีพื้นที่ในบ้านของเขา แล้วก็ทำเป็นอาคารเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วมีสวนด้านหน้าด้านข้างบริเวณของร้านหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ชื่อว่าร้าน WAHNCafe นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมนกชมไม้เสร็จ แล้วจะเข้าไปดูข้างในร้านว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง นี่เขาจัดสวนได้น่ามองน่านั่งมากๆเลย ร้อนไม่ไหวแล้วขอเข้ามานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ในร้านก็จะบรรยากาศแบบนี้เลย เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักมินิมอลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าร้านของเขา แล้วก็สามารถมองกระจกจากในร้านไปเห็นสวนหินนะคะ สไตล์มินิมอลแน่ๆเลยนะ เดาเอา แล้วก็มีพวก figure นะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า โมเดลตุ๊กตานะคะ มาตั้งโชว์เรียงรายและดอกไม้สวยงามนะคะ ตกแต่ง น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้เราถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มี figure เยอะแยะมากมายเลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วมีต้นไม้นี่ มีกระจกสะท้อนร้านแบบนี้ บรรยากาศดีมากๆนะคะ และเป็นเก้าอี้แบบสีสันสดใสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถนั่งมองออกไป มองสวนได้ทั่วบริเวณเลยนะคะ นี่เฟอร์นิเจอร์เขาน่ารักไหมคะ แล้วก็มีกระจกกลมๆนะคะ แล้วก็มองไปด้านข้างก็เป็นที่นั่งอีกนะคะเพื่อนๆ เขาเริ่มตกแต่งเป็น feel คริสต์มาสแล้ว และ เราก็ได้ชาเขียวมาแล้วระหว่างที่เรามองนู่นมองนี่ไป สอดส่องร้านเขานะคะ อันนี้คือชาเขียว อันนี้ก็ อีกแก้วหนึ่งก็คือกาแฟเขากำลังชงให้อยู่ขมักเขม้นเลย เราก็เลยแอบถ่ายบรรยากาศมานะ และทางร้านเขาก็มีเค้กอร่อยๆให้ทานหลากหลายอยู่นะคะ แบบตะมุตะมินะคะเพื่อนๆ นี่มีเค้กส้ม อันนี้เค้กอะไรเอ่ย เค้กใบเตยหรือเปล่า เดาเอานะคะ หน้าตาใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็แวะมาส่องเขาอีกว่าเขาชงอะไรยังไงนะคะ เขาชงต่อไป แต่เราก็เอาชาเขียวมา survey ร้านเขานะคะ ร้านเขาน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และถ้าหากว่าใครนะคะกำลังหาคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะคะที่จะแนะนำก็คือร้านหวาน ซึ่งเขาก็จะปิดไวหน่อย เปิด 7 โมงปิด 4 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย